ชื่ออะไรฮะ
ชื่อตองค่ะ
เป็น
อายุ
อ่ะ
สิ่งของตองครับผม
เท่าไหร่คะ
23ค่ะ
ตองวันนี้มีปัญหาอะไรฮะ
มีปัญหาอะไรคะ
พอดีว่าเพิ่งลาออกจากงานมาค่ะ
ค่ะ
เหตุผลที่ลาออกอะคือหนูอะไปขอเขาสมัครในวิชานาฏศิลป์ อ่ะเขาก็เห็นว่าหนูเป็นศิษย์เก่านะเขาก็เลยโอเครับในฐานะครูนาฏศิลป์นะ
อืม
แต่พอไปถึงปุ๊บหนูได้ไปสอนวิชาภาษาไทยแล้วเราก็ด้วยความที่โอเคก็ได้เพราะว่าแบบว่าตอนนั้นยังหางานทำไม่ได้เนาะ
อืม เงิน
ค่ะ
ก็เลยโอเคทำไปก่อน
ทองหายากทำไปก่อนโอเค
อืม
ก็เลยโอเคก็เลยศึกษาหาข้อมูลสุดฤทธิ์เพื่อไปสอนใช่แล้วไปสอนได้สักพักหนึ่งอยู่ดีเขาก็บอกว่าให้เราหยุดสอนไปก่อนพักหนึ่ง
สอนภาษาไทย อ่า
แล้วเงินเดือนน่ะ
ค่ะ
เงินเดือนก็คือโดนตัดเลย
อ่
อ้าว
หนูก็เลยแบบว่าทำไมอะไรยังไงก็เลยไปขอเหตุผลเขา
า
ค่ะ
อ่า
ปรากฏว่าเขาให้เหตุผลมาว่าหนูไม่ไหว้รุ่นพี่ที่เป็นครูในนั้นซึ่งหนู
อืม
ชอบเลยพวกนี้
ก็เลยแบบย้อนกลับไปว่าหนูอ่ะไม่ใช่คนไม่มีมารยาทขนาดนั้นนะที่จะแบบ
อ่า
อืม
เจอหน้าแล้วไม่ไหว้ใครอ่ะ
อืม
อืม
เออหนูก็เลยบอกว่าเออหนูขอทราบหน่อยได้ไหมว่าใครที่หนูเจอหน้าแล้วหนูไม่ไหว้หนูก็คุยกับแบบผู้บริหารเขาแบบนี้เขาก็แบบตอบไม่ได้แล้วเขาก็โบยไปว่าด้วยบุคลิกที่เราเป็นแบบนี้ค่ะเขาเลยคิดว่าเราหยิ่งต่อไปเรื่องที่สองก็คือที่โรงเรียนหนูอะค่ะที่หนูไปสอนอะเขามีแฮชแท็กแล้วก็ดังมากเลยช่วงหนึ่งแล้วหนูก็โดนเหมือนเดิมโดนผู้บริหารเรียกเข้าไปด้วยความที่หนูเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนเขา
อ่า ฮะ
อ่าฮะ
ก็มาโบยว่าเนี่ยเป็นศิษย์เก่าอะไปช่วยเขาปั่นหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าหนูทำงานอยู่ในโรงเรียนอะหนูควรที่จะแบบช่วยส่งเสริมโรงเรียนมากกว่าไปทำแบบนั้นไหมอะไรแบบ
อ่า ค่ะ เออ
อ่า
นี้ และในเย็นวันนั้นพอดีเขาเรียกประชุมคุณครู
อ่า
ค่ะ
แล้วในที่ประชุมอ่ะเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
อืม
อืม
แล้วเขาดันเอาเรื่องการเมืองมาพูดอีกมาพูดประมาณว่าเด็กสมัยนี้มันก็เป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้แหละ
อื
เออหัดไปดูข่าวช่องนชบ้างนะเขาก็เลยบอกว่าถ้าครูคนไหนไม่พอใจผู้บริหารจะทำใบลาออกไว้ให้เลยนะ
มชัดเลย อืม ค่ะ
หนูก็เลยแบบเอาว่ากูลาออกแม่งเลย
อ่า เออทำถูก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วตองเยี่ยม
หนูก็เลย เออ
ตอนเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนนะคะ
แต่ตอนนี้คือด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาแบบว่ารับเรามาในฐานะศิษย์เก่าอ่ะหนูอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะไปพูดยังไงอันนั้นคือปัญหาที่หนูจะศึกษาก็คือหนูจะไปพูดกับเขายังไงให้แบบดูไม่แบบว่าเป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ
ออกก็คือเหตุผลในการลาออกในฐานะที่พี่นุ่นอะแถค่อนข้างเก่งตัวนี้ <laughs> ทำไมมันดูไม่ดีเลยวะ คือคุณตองอะตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปสมัครนาฏศิลป์ถูกปะคะ จนวันสุดท้ายที่เราออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เรายังต้องสอนภาษาไทยอยู่ในทุกขณะถูกไหม อันนี้คือเหตุผลหนึ่งเลยคือ
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บขอแทรกนิดนึงตองสอนมากี่ปี
คือหนูว่าเพิ่งมาสอนได้3 เดือน
คือ 3 เดือนนี้ยังไม่ได้เริ่มรำสักหน่อยเลยฮะ
โอเค ใช่ไง
ยังเลยค่ะ
นี่แหละเหตุผลหลักเลยคือหนูอยากสอน
<laughs> โอเคต่อ อ่า
แถมเดือนล่าสุดโดนตัดเงินเดือนด้วย
นาฏศิลป์ค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
หนูอยากสอนนาฏศิลป์ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ถนัดภาษาไทย
อ่า
หนูก็เลยขอออก แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรต่างๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูขออนุญาตออกไปทำสิ่งที่หนูรัก สิ่งที่หนูชอบ แล้วก็อยากสอนเด็กต่อไปในด้านนาฏศิลป์
อืม
อันนี้คือตรงพอยที่สุดนะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะในการทำงานอ่ะเราต้องแยกการเมืองออกจากการทำงานจริงๆหรือว่ากับ
อืม
ค่ะ
เพื่อนกันก็ตามแต่มันต้องมีคนคิดต่าง
อ่า
ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ถูกปะท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังต้องเป็นเพื่อนกันอยู่ดีหรือว่าเราก็ยังต้องใช้ชีวิตในสังคม
ครับ ครับ อืม
อีกสังคมที่เขามีความคิดที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำงานกับคนที่มีความเห็นต่างกับเราได้
ใช่ อืม
แต่ว่า point หลักของเราเลยคือเราได้ทำสิ่งที่เราไม่ถนัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลแบบชัดเจนอยู่แล้ว
ง่าย
คือหลังจากที่ฟังเราก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างจะมั่วซั่วไปหมดเริ่มจากการเอาครูนาฏศิลป์ไปสอนภาษาไทยมันก็ดูมั่วซั่วไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่อยากทำงานในองค์กรแบบนี้หรอกเชื่อพี่ตองคิดถูกแล้วที่ออกมาแล้วก็เหตุผลแท้จริงแล้วอ่ะก็คือเรื่องที่ว่าตองไม่ได้สอนในสิ่งที่ตองอยากสอน
ๆอืม ครูนาฏศิลป์มาสอนภาษาไทยละ ใช่ ใช่ อ่าโอเค
แต่หนูก็พูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าหนูเคยพูดตรงๆกับเขาไปแล้วว่าหนูไม่สอนแล้วก็ได้นะคะ
อ่า
อ่า
แต่เขาอะบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะเปิดวิชานาฏศิลป์ให้เลย
อืม
สอนไปเลยป.1ถึงป.6แต่ได้เริ่มสอนเทอมหน้าซึ่งเขาจะไม่ให้เงินเดือนแล้วเนี่ยปิดเทอมพอดีแล้วเดือนที่แล้วก็ดันไม่ให้เงินเดือนเลยโดนตัดเงินเดือนไปอีก
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าผลกระทบมันก็เลยเยอะไปหมดถ้าสมมติว่าแบบหนูตัดสินใจที่จะสอนจริงๆอะทั้งๆที่เขาแบบจะเปิดวิชาให้อะหนูก็ยังรู้สึกไม่ดีกับผู้ใหญ่ที่นั่นอยู่ดี
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะค่ะ
จากที่พี่ฟังมาเนี่ยคืออันนี้หยาบๆมาตอนผู้ใหญ่หัวคุยแม่งไม่เปิดหรอกใหญ่ให้มึงอะ พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยการเปิดสาขาวิชาใหม่มันง่ายมากเลยมั้งการจะเปิดบริษัทวิชาหนึ่งขึ้นมาคือมันต้องเปิดหลักสูตรขึ้นมาปุ๊บยื่นกระทรวงศึกษาธิการกว่าจะรับรองเรื่องอีกแล้วดูปัจจุบันไอ้เหี้ยประท้วงกันหน้ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขารับฟังที่ไหนอะเอาการเมืองอย่างเงี้ยโทษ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 
อืม ใช่ ใช่ อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่จะพูดยังไงให้แม่งไม่ได้ดีวะไอ้สัตว์
ไม่คือจริงๆอ่ะเขาแถไปก่อนไม่ให้เราออกจะได้มีบุคลากรเอาไว้เสริมแต่ว่าในความรู้สึกพี่นุ่นนะถ้าเราอยากสอนนาฏศิลป์จริงๆเราออกมาวันเนี้ยเรารับสอนนาฏศิลป์เป็นพิเศษตามบ้านเรายังได้เงินแบบชัวร์กว่า
อืม อืม เออ
ไม่ใช่การที่เราต้องตื่นเช้าไปทุกวัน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 แต่พอสิ้นเดือนมาไม่ได้เงินเราทำทำไม
เงินใช้ซื้อข้าวไอสัตว์ยัดแม่จิตใจมันแดกไม่ได้ต้องอันนั้นไปบอกไปว่าหนูไม่อยากสอนนาฏศิลป์หนูอยากกินแกน้ำตาคุยอะไรสัตว์
อืม
แวะโทษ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 ไอ้เหี้ยอารมณ์แม่งมาอินไงอยู่ในเหตุการณ์เอางี้ตองเอางี้พี่เข้าใจเว้ยในฐานะคนที่เป็นครู
อืม
ไม่ว่าเราจะเชียร์การเมืองฝ่ายใดหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถแสดงออกให้นักเรียนของเราเบนไปตามนั้นได้เพราะนั่นคือ
ใช่เป็นการชี้แนะ
ค่ะ
สิ่งที่แม่งไม่ใช่ประชาธิปไตยยัดเยียดความคิดของตัวเองให้ใครเนี่ยแม่งไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงๆแล้วอ่ะเหตุผลในการลาออกอะตองมันมีเป็นร้อยแบบถ้าเกิดสมมติจะเอา
ใช่ อ่า อืม
ค่ะ
แบบง่ายที่สุดนะตองบอกไปเลยว่าพอดีตอนนี้ตองได้งานที่อื่นแล้วแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ที่นี่มากเท่านั้นเองแล้วตองก็แค่ออกจากตรงนั้นไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่าเหตุผลที่เราออกจากตอนแรกคือเพราะอะไรถ้าเกิดผู้ใหญ่ที่เขาทำงานนะเขาก็น่าจะเข้าใจแหละว่าการเปลี่ยนที่ทำงานเพื่อเพิ่มเงินเดือนมันเป็นเรื่องปกติส่วนประเด็นเรื่องการเมืองพี่มองว่า
อืม อืม ตัดออกไปเลยไม่ต้องพูด
ฮะไม่ต้องพูด
อืม
ช่างมัน
ค
เขาไม่เปิดรับหรอก
ตอง ใช่คนมันจะไม่รับอะยังไงมันก็ไม่รับ
ไม่งั้นเขาต้องดูหลายช่องแล้วเขาไม่ดูแต่นชหรอก
ใช่ ไอสัตว์ยังจมอยู่กับคดีจำนำข้าวอยู่เลยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกันมากเขาจบกันไปตั้งนานแล้วอ๋อการเบอร์แล้วโทษโทษโทษโอ๊ย
โอเคสรุปก็คือทางออกคือพี่แนะนำเลยนะตองออกมาเหอะมันมั่วซั่วมากเลยอ่ะมันไม่มีความเป็นระบบคืออยู่ไปก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต้องสอนอีกกี่เดือนถึงจะได้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้ว่าปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะปรับเปลี่ยนจากการที่ตัวเราเองอ่ะมีความรู้ตรงนี้หรือว่ามีความรู้ทางด้านอื่นเป็นพลิกแพลงไปทางอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นครูซะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ตองการที่ตองเข้ามาทำงานในองค์กรเนี้ยผู้ใหญ่คนบริหารงานที่แม่งใหญ่ที่สุดขององค์กรเนี้ยแม่งเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แม่งรับคนเข้ามาทำงานยังให้คนทำงานในสิ่งที่เขาไม่ได้สมัครเข้ามายังบังคับให้คนอื่นคิดในสิ่งที่ตัวเองคิดคือโรงเรียนลูกค้าของโรงเรียนคือใครคือนักเรียน
อืม
ยังด่าลูกค้าของตัวเองยังไม่ศรัทธาลูกค้าของตัวเองยังสร้างความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นของลูกค้าของตัวเองอยู่ตองคิดว่าองค์กรเนี้ยแม่งจะอยู่ในชีวิตเราแล้วมันจะดีจริงๆหรอ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมชีวิตเราไม่มีทางดีขึ้นจากที่นี้เลยเว้ยเพราะ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นตองออกมาบอกเข้าไปตรงๆว่าตองได้ที่อื่นแล้วจะโกหกหรือจะอะไรได้โอเคการโกหกไม่ผิดศีลข้อ3พี่ไม่แนะนำให้โกหกแต่บางครั้งคนเราถ้าเกิดทำแล้วให้มันสบายใจอ่ะบางครั้งอ่ะเราอาจจะต้องผิดศีลบางข้อเพื่อรักษาศีลบางข้อให้มันอยู่
ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์โทรมา
ขอบคุณมากค่ะ
หวังว่าคงจะได้ทางออกที่สวยที่สุด
ส่วน โอเคนะตองนะ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับตองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ COOLKIDS นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ COOLKIDS Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง COOLKIDS Thailand ค่ะ